บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
มูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์มอบโลงศพและปัจจัยให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสำหรับใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการพระอาจารย์ดร.พิสิทธิ์ศรีวิชา องค์พจนกรโกศลประธานมูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์เจ้าวาดวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพร้อมคณะสงฆ์7รูปผู้ใจบุญจำนวนกว่า100คนและนายวิเชียรศิริยสัจจะนายกสมาคมกุศลสงเคราะห์ตลาดน้อยสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครได้ร่วมกันมอบโลงศพจำนวน 80 ใบและเงินสดอีกจำนวน 100,000 บาทให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสำหรับใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลโดยมีนายธนกิจปิยศิรินันท์ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการพร้อมคณะกรรมการที่ปรึกษาและเจ้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการให้การต้อนรับโดยบรรยากาศภายในงานพระอาจารย์ดร.พิสิทธิ์ศรีวิชาประธานมูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์ได้นำคณะพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมกันสวดมนต์บทใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นนำเดินสวดมนต์รอบโลงศพจำนวน3รอบก่อนที่จะทำพิธีส่งมอบให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสำหรับใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลต่อไป
ครับวันนี้ก็นับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ อาจารย์พิสิทธิ์นะครับ ได้นำคณะผู้ใจบุญมาทำบุญนะครับ ก็ประมาณ100ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็ ท่านได้นำโลงศพมาบริจาคให้แก่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะครับ อีก 80 ใบนะครับ ก็เป็นอนุโมทนาบุญอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านได้ นำคณะมาทำบุญในวันนี้ ท่านวิเชียรวิริยสัจจะนะครับ นายกสมาคมในปังที่กรุงเทพนะครับ ท่านก็มาร่วมบุญด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็เลยขอ นำเรียนให้สาธุชนทุกท่านนะครับ ที่ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายที่มาร่วมบุญในมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการแห่งนี้นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ถ้ามีเวลาก็แวะมานะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี